จิมมี่ซีมาดูกันว่าจะรู้ใจกันแค่ไหน เริ่มเลย
บททดสอบความตรงใจให้เดาว่าอีกฝ่ายจะเลือกคำตอบไหน
อื้อหือคำถามนี้ ผมว่า ซีน่าจะชอบสีฟ้า turquoise ครับ คือ iPhone เนี่ยออกสีฟ้ามาเคยออกแล้วผมจะผมจำได้ แล้วก็รุ่นใหม่ก็ออกสีน้ำเงินมา ผมผมผมยังไม่เคยเห็น iPhone ออกสีฟ้า turquoise มาก่อน อยากเห็นครับ
น่าจะเป็นสีม่วงเข้มครับผม เหมือนเขาชอบตัวแบบสีม่วงอะไรแบบนี้อยู่แล้ว บวกกับตัวอโวเชียนมันก็มีความสีม่วงๆอยู่แล้วด้วยก็เลยเฮียน่าจะชอบสีนี้ครับผม
ให้เลือกแค่ สอง อย่างเองเหรอ งั้นถ้าเลือก สอง อย่างไปขับโกคาร์ทเพราะว่าเราชอบเล่นครับผม
โกคาร์ท <laughs> พอนี่อยากไปขับรถด้วย
อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของลูก ซีอยากเห็นอโวเชียนเรียบร้อยขึ้น
ผมว่าตอนนั้นน้องอโวเชียนน่าจะไม่ดื้อแล้วนะครับ ไม่น่าดื้อเท่าตอนนี้
ผมว่าซีอยากจะมีโมเมนต์กับแฟนคลับที่ไปดูแฟนมีตของพวกเราเยอะๆครับ
โมเมนต์แฟนคลับของผม เพราะว่ามันจะเป็นแบบภาพความทรงจำที่เราเราจะเก็บไว้ตลอด
เป็นยังไงกันบ้างชาวงำงำคิดว่าจิมมี่ซีใจตรงกันแค่ไหนนะ ว่าแต่ใครอยากได้ iPhone รุ่นใหม่ ไว้เก็บโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบเฮียจิมกับน้องซีก็นี่เลย
เป็นเจ้าของ iPhone สิบเจ็ด Series ได้แล้ววันนี้ที่ True ดี แทค Shop ทุกสาขาทั่วประเทศ Say True Journey to the Future with the latest generation of iPhone.
Stay true, journey to the future with the latest generation of iPhone.